สวัสดีค่ะ ของกลุ่มพวกเรานะคะจะเป็นกลุ่มที่2นะคะ ชื่อนวัตกรรมนะคะก็คือ Unseen in กาญจนบุรีนะคะ อันนี้จะให้นักเรียนนะคะดูเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาญเราด้วยนะคะ อันนี้เป็น บอร์ดนะคะ เพื่อส่งเสริมพหุปัญญานะคะหนึ่งเลยคือด้านภาษานะคะสองก็จะเป็นด้านของตรรกะนะคะ คือการคิดนะคะ การวิเคราะห์นะคะสามก็คือด้านมิติสัมพันธ์นะคะ นักเรียนจะต้องมองภาพให้ออกนะคะ ว่าจะต้องเดินยังไงเพื่อให้ถึงเป้าหมายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยอธิบายวิธีการเล่นนะคะใน คนต่อไปเดี๋ยวจะให้คำแนะนำนะคะ แล้วอันต่อมานะคะ ก็คือด้านของ มนุษยสัมพันธ์ก็คือการทำงานเป็นทีมนะคะ ก็คือช่วยระดมความคิดแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเหมาะกับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ซึ่งในวิชาวิทยาการคำนวณ ในหน่วยของการคิดแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ เพื่อเป็นฝึกกระบวนการคิด ซึ่งอันนี้แรงบันดาลใจนะคะ ปัจจุบันที่ เราเป็นครูนะคะ เราจะเห็นเด็กครูครับไม้บรรทัดหายครูครับรองเท้าหายครูครับ เนี่ยผ้าพันคอหนูหาย เราก็เลยเป็นแรงบันดาลใจฝึกการกระบวนการคิดแก้ปัญหา ก็เลยบอกว่าอ่ะเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีกระบวนการคิดนะคะ เราก็เลยจะเน้นพัฒนากระบวนการคิดก็เลยคิดบอร์ดนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาเพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดเป็นหลักนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกติกาการเล่นนะคะว่าเราจะเล่นอย่างไร
ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ จะมีตัวละครอยู่ตรงจุดสตาร์ทนะคะ เราจะช่วยกันคิดก็คือปุ่มคำสั่งนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ปุ่ม จะมีปุ่มเดินข้างหน้าก็คือชี้ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วก็เดินขวา เดินซ้าย แล้วก็เดินลงข้างล่าง เราจะแยกออกไป ต่อไปเราจะ เอาปุ่มวางนะคะ วางตรงจุด
อ๋ออันนี้คุณมีของเสริมคือสังเกตว่าจากการวางปุ่มวางใช่ไหมคะเราสามารถวางได้เนื่องจากตรงนี้เป็นกระดานแม่เหล็กนะคะโดยนอกจากที่จะเป็นจากที่ครูได้อธิบายแล้วนะคะสำหรับผู้สอนผู้เรียนบางคนขอโทษทีค่ะสำหรับผู้เรียนบางคนนะคะที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกนะคะสามารถที่จะดูได้จาก ลักษณะของลูกศรนะคะ รวมไปถึงใช่ค่ะ เป็นมิติสัมพันธ์ด้วย รวมไปถึงนะคะ เรามีการใส่สี ซึ่งลูกศรแต่ละสีเนี่ยจะให้สีที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับ BBL ด้วยเนาะให้เด็กสามารถที่จะจำว่าสีชมพูนะคะ คือการเดินขวานะลูกสีเขียวคือการเดินหน้าค่ะ วิธีการเล่นเดี๋ยวให้คุณครูอธิบายเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
ค่ะวิธีการเล่นนะคะ เราจะช่วยกันในกลุ่มนะคะ ก็คือตัวละครอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ข้างล่างเราก็จะใส่คำสั่งเดินไปทางขวา หนึ่งครั้งใช่ไหมคะ ตัวละครเราก็จะเดินหนึ่งครั้ง
ขยับตาม
ช่อง
ขยับตามลูกศร
แล้วก็ เดินขวา
เดินขวาอีกหนึ่งครั้ง
อีกหนึ่งครั้ง ตัวละครแล้วก็จะเดินขวาอีกหนึ่งครั้ง
เราก็จะทำการเดินแบบนี้ไปจนถึงจุดหมายเนาะซึ่งจุดหมายของเราเป็นอะไรคะ ขุมสมบัตินะคะ จุดมุ่งหมายของเราคือขุมสมบัติค่ะ และที่ เสริมจากตรงนี้นะคะ ลักษณะการเดินก็เป็นลักษณะนี้ ทีนี้เพื่อให้ครูผู้สอนนะคะ สามารถที่จะวัดและประเมินผลนะคะ ผู้เรียนได้นะคะว่ามีความรู้ความเข้าใจในการแก้ปัญหา สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้นี้อย่างไรนะคะ จะมีการกำหนดกติกาการให้คะแนนนะคะ ซึ่งกติกาการให้คะแนนนี้ผู้สอนนะคะ สามารถที่จะนำไปใช้ประเมินผู้เรียนได้นะคะ ว่าผู้เรียนเนี่ยมีความเข้าใจบรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้นี้หรือไม่นะคะ โดยถ้าผู้เรียนนะคะสามารถที่จะเดินนะคะ ได้จนถึงจุดมุ่งหมายเลย จะได้คะแนนเต็มไปเลย10คะแนนนะคะ ถ้าใช้ระยะเวลานะคะ เป็นระยะเวลาน้อยที่สุดเสร็จเร็วกว่าเพื่อนเนาะแล้วก็ทำได้ถูกต้องนะคะ ไม่มีการชนสิ่งกีดขวางเลย จะได้คะแนนโบนัสเพิ่มไปอีก5คะแนน แต่นะคะถ้าผู้เรียนนะคะมีการตัวเดินไม่พอค่ะคุณครูต้องขอเพิ่มอันนี้นะคะ มีการใช้ตัวเดินมากขึ้น คุณครูก็จะหักตัวเดินละ1คะแนนนะคะ นอกจากนี้แล้วถ้าเด็กๆนะคะ เดินโดยไม่มีการวางแผนนะคะ แล้วไปชนกับอุปสรรคนะคะ ก็จะถูกหัก2คะแนนค่ะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่ม2นะคะ ก็ขอนำเสนอนะคะ บอร์ดเกม Unseen in Thailand ขอโทษทีค่ะบอร์ดเกม Unseen in กาญจนบุรีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ